สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถเกี่ยวนวดข้าวยันม่านะครับรุ่น AW82GV นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับเครื่องนี้นะครับเป็นรถ เกี่ยวนวดข้าว4สูบ4จังหวะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบ ช่วยอัดอากาศ แบบเทอร์โบนะครับรุ่นนี้ แล้วก็การใช้งานนะครับตัวนี้จะเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูการทำงานของมัน ตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับจะอยู่ปุ่มด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยจะอยู่ปุ่มเดียวเลยนะครับ แล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับ ก็จะอยู่ตรงจอยสติ๊กตรงด้านขวามือของเรา นะฮะ ขนาดของด้านหน้านะครับปากเกี่ยวจะอยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะฮะ ส่วน ใบมีดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.9 เมตร ความกว้างของปากเกี่ยวนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับจะเป็น ตะข่าย เดี๋ยวผมจะพามาดู เกี่ยวกับระบบสายพานนะครับว่าการบำรุงรักษาของรุ่นนี้เนี่ย เป็นยังไงนะครับ ครับ เรื่องของระบบสายพานต่างๆครับจะอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับเรื่องการรักษาดูแลเนี่ยมันจะทำได้ง่ายเวลาเราเปลี่ยน สายพานต่างๆนะครับในการซ่อมบำรุง นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงตู้นวดข้าวนะฮะ ระบบตู้นวดข้าวเนี่ยก็จะพิเศษ นะครับ ครับผม ระบบตู้นวดครับจะเป็นแบบตะแกรงฮะก็คือสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เกิดชำรุดนะครับจะมีอยู่4แผ่นนะครับ1 2 3 4ด้านในนะฮะก็คือสามารถเปลี่ยนถอด ในการซ่อมบำรุงว่าตัวไหนสึกหรอนะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้แค่1ชิ้นนะครับสลับกันได้นะฮะ เพราะว่าไม่ได้ขันน็อตอะไรมากมายครับก็คือสามารถถอดตะแกรงได้เลย ในการเปลี่ยนนะครับในการซ่อมบำรุง นะครับส่วนถังน้ำมันนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ90 ลิตรนะฮะ ถังน้ำมัน ตัวนี้ฮะ ส่วนเรื่องของราคานะครับจะอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะครับตอนนี้ผมขายล้างสต็อก ราคาจะอยู่ที่ 1,110,000 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ ลดไปเยอะครับลด ส่วนลด 200,000 กว่านะ 240,000 บาท จากราคา 1,250,000 บาทจะเหลืออยู่ที่ 1,010,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะฮะเป็นรถใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นรถใหม่